สวัสดีค่ะ ชาวเชียร์เชียร์สวัสดีคุณลูกค้านะคะ Sunee ซุปเปอร์มาร์เก็ตทุกๆคนเลยในตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Sunee ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นหนึ่งตึก Sunee Tower ของเรานะคะตามหาสินค้าซุปเปอร์โปร นี่ไม่ได้ปิ้นสีมาไม่ขาวดำนี่ <laughs> เป็นประจำทุกสัปดาห์ก็จะมีสินค้าซุปเปอร์โปรเดี๋ยวให้ตากล้องเราเช็คเสียงให้หน่อยค่ะเช็คเสียงให้หน่อยสักนิดนึงว่าเสียงเราออกชัดดีไหมคุณลูกค้าที่เข้ามาดูอยู่ใน ไลฟ์ของเพจ Sunee Tower ของเราอยู่ในตอนนี้ก็ทักทายเข้ามาได้นะคะว่าเสียงเราชัดเจนโอเคไหมนะคะ สินค้าซุปเปอร์โปร นี่ ในตอนนี้เอะเอะเอะเอ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คก่อนสักนิดหนึ่งกันที่เราไลฟ์สดอยู่นะคะ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เสียงดีเสียงดีเรามาตามหาสินค้าซุปเปอร์โปรกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะพาทัวร์ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะอันแรกเลยนี่เลยค่ะ เปาค่ะเปา มีทั้ง เปาซุปเปอร์ไวท์เปาซอฟเปาไว้นะคะคุณลูกค้าตัวนี้เป็นสินค้าซุปเปอร์โปรที่นำมาลดราคาพิเศษสุดๆเลยเป็นผงซักผ้าจากหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านี่ถุงใหญ่ๆนี่นะคะเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะนี่เป็นชิ้นแรกซุปเปอร์โปรของเรานี่ประจำสัปดาห์วันที่ สิบสามถึงสิบเก้า วันนี้วันวันแรกเลยเนาะโปรโมชั่นนี้วันแรกเลยนะคะถึงวันที่สิบเก้ามีนาคมนะให้แค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นตามหาให้เจอสินค้าต่อไปแมส ดูโพยเดี๋ยวแมส แมสญี่ปุ่นแมสญี่ปุ่นหรือเกาหลีแมส เค เอฟ เก้าสี่ นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า แต่กล้องก็ช่วยอ่าเดี๋ยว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 เจอป้ายแล้วค่ะเจอป้ายแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เค เอฟ เก้าสี่ อันนี้ก็ยังใช้กันอยู่นะคะสำหรับแมสนะคะก็มาซื้อได้ในนี้ราคาลดแล้วนี่ชื่อว่าโปรจากจากแพ็คยี่สิบห้าเหลือสิบเก้าบาทนะคะเหลือสิบเก้าบาทเท่านั้น ตามหาชิ้นที่สามค่ะ สินค้าจากอภัยภูเบศรนะคะ จะเป็น ยาแคปซูลฟ้าทลายโจร นี่ ใช่ไหมตัวไหนฟ้าทลายโจร ดูนะคะ กำลังดูพยายามดูอยู่ว่าตัวไหนเป็นฟ้าทลายโจร
ยาเยอะมาก
มันจะอยู่ในเชลฟ์ของสินค้าอภัยภูเบศรเนี่ยคุณลูกค้าถ้าเป็นตัวฟ้าทลายโจรนะตัวนี้ก็ยังใช้อยู่สำหรับใครที่จะมีอาการจะเป็นไข้เป็นอะไรเนี่ยนะคะจากราคา ไซส์นี้นะไซส์นี้นะประมาณไซส์นี้นะจากราคาเก้าสิบบาทจะเหลือเจ็ดสิบห้าบาทนะคะนี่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 เจอแล้วนี่มีป้ายเห็นไหมมีป้ายมีป้าย
โอ้
ตัวนี้นะตัวนี้นะอันนี้ไม่ใช่ค่ะตากล้อง อันนี้ตากล้องสนใจเองเป็นพิเศษหรือเปล่าของเรานี่จะเป็นฟ้าทะลายโจรคือตัวนี้ค่ะ
นี่ไง อ๋อ
อันนี้ก็ลดอยู่ลดอยู่แต่ว่าตัวนี้จะเป็นซูเปอร์โปร นี่นะคะอันนี้นี่ฟ้าทะลายโจรจากเก้าสิบเหลือเจ็ดสิบห้าเห็นไหมถูกแล้วนะตอนนี้ก็ถูกแล้วค่ะก็สามารถซื้อได้ นะคะ ตัวต่อไปเราจะไปกันที่เราจะเป็นของกินแล้วนะเนี่ย ขนมปี๊บฟ้าไทยขนมปี๊บฟ้าไทย ตามหาขนมปี๊บฟ้าไทย เจอไหมอ๋อนี่นี่นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่าอันนี้ปังปังเหรอ นี่ปังปัง เรามาแบบ
นี่ไงคะ
นี่นี่นี่ฟ้าไทย
อยู่ด้านนี้ค่ะ
แต่เราตากล้องเจอแล้วค่ะ <laughs> นี่เราเหมือนเล่นเกมเหมือนเล่นกันเล่นเกมตามหาสินค้าซูเปอร์โปรอยู่นะลูกค้าเรามาเล่นเกมด้วยกัน <laughs> นี่คือขนมขนมปี๊บฟ้าไทยนี่มันจะมีหลายรสชาติที่ได้เลือกมากมายเลยปกติก็ขายอยู่ปี๊บหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทช่วงซูเปอร์โปรแล้ววันนี้วันแรกก็จัดโปรเหลือหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะคะเหลือหนึ่งร้อยสิบห้าบาทกันเลยนี่ นะมีแต่ของถูกก็ตามหาของถูกต่อเลยค่ะ น้ำมันหยก น้ำมันหยกเอาตามมาซุ้มน้ำมันซุ้มน้ำมัน
หยกตรงนี้หรือเปล่าคะ
แล้วตรงนี้เหรอคะเอาตากล้องตาดีอีกแล้วค่ะตาดีอีกแล้วนี่
เข้าบ่อยค่ะเข้าบ่อย
สินค้าซูเปอร์โปร <laughs> น้ำมันหยกนี่เป็นน้ำมันถั่วเหลืองอย่างดีตราหยกถูกมากถูกมากนี่ขวดนี้ปกติขายหกสิบสองบาทซูเปอร์โปรจัดเลยห้าสิบห้าค่ะลูกค้าห้าสิบห้าบาทต่อขวดเลยเนี่ยขวดใหญ่ๆเนี่ยหนึ่งลิตรเลยค่ะน้ำมันตราหยกนะคะมาเลือกได้เลยเนี่ยอยู่ใกล้ๆแถวแคชเชียร์เบอร์สี่นะคะเนี่ยเรา เราหาเจอเท่าไหร่แล้วได้ได้กี่คะแนนแล้วเนี่ย <laughs> หนึ่งสองสามสี่ ฮะสี่คะแนนแล้วค่ะสี่คะแนนแล้วเราจะไปกันที่ไปกันที่สินค้า ฝั่งทางด้านของกินทางด้านนู้นนะคะนี่อ่ะเราไปหาตัวนี้ค่ะมันเทศญี่ปุ่นสายพันธุ์เวียดนาม นี่เดี๋ยวๆๆอยู่ตรงนู้นนะคะอยู่แผนก ผลไม้สดค่ะ ผลไม้สด เราจะไปหาคะแนนที่ห้าของเรานะ <laughs> ตามหาคะแนนที่ห้า มันเทศญี่ปุ่น สายพันธุ์เวียดนามเจอแล้วค่ะ ได้อีกห้าคะแนน <laughs> นี่ ลดราคาลดราคาเขาบอกว่าปกติมันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท ลดเหลือหนึ่งร้อยห้าบาทค่ะ เหลือหนึ่งร้อยห้าบาทเลยนะคะ นี่เป็นสินค้าซูเปอร์โปร ต่อไปเป็นผักค่ะ baby cos สลัดค่ะ นะตามมาตามมา baby cos สลัด สินค้าที่เป็นคะแนนที่หกของเรานะคะ baby cos สลัด อยู่ไหนเอ่ย
เดินมีค่ะเดินมีนิดนึง
แต่กล้องเลยว่าอืมนี่
นี่ค่ะโซนสลัดซ้ายมือ
รู้จริงนะรู้จริงนะ นี่ นี่ baby cos สลัดค่ะ ตัวนี้ราคาคือสามสิบห้าบาทแต่โปรโมชั่นคือ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะลูกค้า
สวยมาก
คะแนนที่หกของเราคือซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง โอ้ยแต่เขายังไม่ได้ติดป้ายไงเขาเพิ่งมาโปรวันนี้เพิ่งมาแต่ให้รู้นะว่าถ้าใครมาซื้อ
ใช่
baby cos สลัดที่ซูเปอร์นะ สามสิบห้าบาทจ่ายราคาเดียวแต่ได้สอง
ตรงมุมไหนคะมุมผักเลย มุมนี้เลย
มุมผักเลย ใช่ค่ะตรงนี้เลย baby cos สลัดนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ว้าวว้าวว้าว
มุมผักปลอดสารพิษชั้นที่สาม
<laughs> นี่บอกฉันบอกไปขนาดชั้น shelf ในตู้เลยนะคะเนี่ย baby cos สลัดหนึ่งแถมหนึ่งนะคะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ อย่าลืม สินค้าต่อไปคะแนนที่เจ็ดค่ะเห็ดเข็มทองเห็ดเข็มทอง
เดินตรงไปสุดเลยค่ะ
โอ้โหนี่ตัวจริงนะเนี่ยแต่กล้องเลยเนี่ยตัวจริงเรื่องกินปิ้งย่างนะ
ทางนู้นค่ะขวามือค่ะ
เห็ดเข็มทอง
ขวามือเลย
เห็ดเข็มทองจะมีสองขนาดนะคะ
ตู้สุดท้าย จ้า
อ่าจะมีที่เป็นโปรอยู่จะมีขนาดหนึ่งกิโล กับสองขีดเอาเอาเอาหนึ่งกิโลก่อนไหมอันหนึ่งกิโลนี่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 เจอแล้วค่ะเห็ดเข็มทอง ขนาดหนึ่งกิโลนะคะจากสี่สิบเก้าบาทเหลือสาม แอะแอะ ทำไมอันนั้นทำไมอันนั้นเป็นสี่สิบห้าเอ่ย แต่อันนี้เป็นสามสิบเก้าในโปรเราเป็นสามสิบเก้านะ
ราคามาวันนี้ค่ะราคามาวันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน
อ่าแสดงว่าอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนป้ายเนาะ
สดๆร้อนๆเลยค่ะ
โอ้ย
ร้อนเหมือนชาบูเลย
ขอบคุณตากล้องค่ะ
ใหญ่มาก
ราคานี่ตามซูเปอร์โปรนะคะลูกค้าเดี๋ยวเขาจะเอาป้ายมาติดอีกทีนึงแต่ถ้ามาจะได้ราคานี้เลยเหลือสามสิบเก้าบาทนะคะเห็ดเข็มทองขนาดสองขีดจ้าเห็นไหม
ใหญ่มาก
ราคาซูเปอร์โปรคือ เก้าบาทนะคะไม่ใช่สิบสอง เก้าบาทนะปกติก็คือลดสิบบาทใช่ไหมแต่นี่จะเป็นเก้าบาทนะซูเปอร์โปรอ่ะ
ค่ะสิบบาทก็ยังไม่ลดเพราะ
อืมโอ้ก็
ยังไม่ได้เปลี่ยนป้ายเพราะว่าราคาเพิ่งมา
อ่าราคาเพิ่งมานะคะแบบนี้นี่เป็นสินค้าหมายเลขแปดค่ะมันคะแนนที่แปดได้ไหมล่ะคะ
ร้อนๆ
คะแนนที่เก้าค่ะ <laughs> คะแนนที่เก้าคือสินค้าจากโครงการหลวงค่ะดอยตุงดอยตุง โอ้ยจริงๆเราเราได้เราได้คะแนน คะแนนที่สิบแล้วนะอันนี้คือตัวที่สิบนะตัวสุดท้ายนะ สินค้าจากดอยตุงนี่ติดป้ายแล้วติดป้ายแล้ว เป็นน้ำผึ้งน้ำผึ้งดอกแมคคาเดเมียค่ะตราดอยตุง นี่ค่ะ จากหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเหลือแปดสิบเก้านะคะ ลูกค้าคือถูกมากเลยนะ และเป็นน้ำผึ้งแบบพรีเมียมด้วยนะเกรด A ค่ะ จากดอยตุงนี่คือสินค้าแบบพรีเมียมมาก โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทั้งหมด สิบ รายการซุปเปอร์โปรประจำสัปดาห์นี้นะลูกค้า สิบ ตัว สิบ คะแนนนี้เป็นของ เอ็ม ซี นิซีแล้วเรียบร้อย <laughs> สิบ ตัวนี้เป็นของลูกค้านะ ในราคาพิเศษ แต่ สิบ คะแนนนี้เป็นของอีฉัน <laughs> และ นับจากนี้ไปเราจะพาไปกินบะหมี่เกาหลีซึ่งเขายังมีโปรโมชั่นอยู่ต่อเนื่องในช่วงที่เราจัดงานลดล้างสต็อกนะคะ ตอนนั้นบะหมี่เกาหลีซัมยังบูดัก Hot Chicken เขาจัดโปรโมชั่น ลดราคาจาก สองร้อยห้าสิบห้า บาทเหลือ สามสิบหก บาท ซึ่งเขาก็ต่อโปรความฟินสำหรับใครที่ชอบกินบะหมี่เกาหลี ต่อโปรให้จนถึง วันที่ยี่สิบอุ้ยอุ้ยถ้าแบบมาซื้อตรงนี้ใช่ไหมมาซื้อตรงเนี้ย เขาจะต่อให้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาเลยนะ ยังซื้อได้ถึง สามสิบเอ็ด มีนานะ ตรงเนี้ยนี่เลยค่ะซัมยังบูดัก Hot Chicken นะคะ จาก ห้าสิบห้า บาทเหลือ สามสิบหก บาท ทุกรสชาติเลยค่ะ ทุกรสชาติเลย เนี่ยค่ะ จะเป็นทั้งแบบซอง หรือว่าจะเป็นแบบซองแพ็คใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะแพ็คใหญ่มันจะถูกกว่าเห็นไหม
ใช่ค่ะ
เหลืออยู่สองร้อยสิบห้า บาท ถ้าถัวเฉลี่ยแล้วมันจะถูกกว่าเยอะมากเลยค่ะ มีทั้งแบบเป็น cup ด้วยนะ
โอ้ด้านนี้เยอะมาก
ใช่ อุ้ย ถุงสีเขียวยังไม่เคยชิมเลยอะมาใหม่หรือเปล่าวะตัวเนี้ย สีเขียวยังไม่เคยชิมเลย ต้องลองซะแล้วล่ะ สามสิบหก บาทเนี่ยต้องลองแล้วจริงๆ ถ้าแบบเป็น cup ได้ก็ สี่สิบแปดนะ cup ใหญ่เนี่ยก็หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะคะ ตัวเนี้ยมาซื้อได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะสำหรับซัมยัง แต่ว่าอีกหนึ่งซุ้มที่ฮอตมากๆเลยค่ะ น้องๆเนี่ย
ซุ้มเครื่องเคียง
เลิกเรียนมาแล้วปะอ๋อเครื่องเครื่องเคียงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราอ่ะเราจะซื้อมาม่าแล้วไปซุ้มนั้นให้เขาทำไม่ใช่มาม่าขออภัยขออภัย <laughs> บะหมี่เกาหลี ซื้อราเมงบะหมี่เกาหลีเสร็จปุ๊บใช่ไหมสามสิบหกบาทจิบปุ๊บ
ใช
แล้วเราก็จะมาซื้อเครื่องเคียงตรงนี้
่
แล้วเอาไปให้เขาต้มให้กินเลยสดๆ มีอะไรเครื่องเคียงนี่นี่เป็นผักรวมนะคะ ผักรวมนะผักที่เราได้มาจาก Sunee Supermarket เลยนะคะ ตรงนี้ซุปเปอร์เราเลย มีกุ้งเนี้ยสิบบาท ผักรวมนี่ก็สิบบาท กุ้งอร่อยมากนะ ชิมมาแล้วแล้วชิมหมดแล้ว กุ้งอร่อยมาก ตัวนี้มาใหม่ เรายังไม่ได้ชิมเลยหมึก นี่ก็สิบบาทนะคะ โอ้ยตัวนี้ก็มาใหม่เรายังไม่ได้ชิมเลย โอ้ยอยากกินน่ะ อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ ลูกชิ้นญี่ปุ่นหรือเปล่า อันนี้นี่ไง นี่ก็เป็นลูกชิ้นใช่ไหมอ่ะ
ลูกชิ้นปลา
เออลูกชิ้นปลาแน่เลยใช่ไหม
เขาเน้นผักนะคะผักผักเยอะ
แล้วแล้วไข่นี้ฟองละห้าบาทนะคะซื้อไปข้างล่างก็จะเป็นหมึกนี่แหละเราก็ซื้อตรงนี้ไปใช่ไหมหยิบตรงนี้ปุ๊บ
อันนี้คือขายดีนะคะเต็มแผงเหลือแค่นี้
เออใช่ตั้งแต่เช้า ขายดีมากจริงๆตั้งสิบแผงแล้วนะวันนี้สิบแผงแล้วนะเนี่ยใกล้จะหมดอีกแล้วเสร็จปุ๊บหยิบตรงนั้นหยิบตรงนี้แล้วมาจ่ายตังค์ที่แคชเชียร์ก่อนนะคะนะอย่าหยิบไปแล้วเขาไปต้มเลยนะไม่ได้นะจ่ายตังค์แคชเชียร์ก่อนหลังจากจ่ายตังค์ปุ๊บนี่มาตรงนี้เขายังอยู่เขายังอยู่ให้ความฟินความอร่อยบาชิตะ บาชิสโยกับเราอยู่นะคะเขาจะอยู่ถึงวันที่ยี่สิบสองมีนาคมนะรีบมานะคะ ยี่สิบสองมีนานะเขาจะไปนะต้องรีบมากินวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบอีกเก้าวันนะวันนี้ก็สิบอ่ะสิบให้ไปเนี่ยจะมีเครื่องต้ม บะหมี่เกาหลี เนี่ยดูจากรูปก่อน มันนะเด็กเกาหลีนี่ฟินมากเลยไหมฟินจนแบบตาตีเลยอะ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาต้มแบบนี้เลยค่ะต้มสดๆตรงนี้เลย ให้ได้กินแล้วก็ใช้แบบ เนี่ย วัสดุอันนี้คือร้อนมากร้อนมากแล้วก็ร้อนเร็วด้วยหลังจากนั้นใครที่ขี้เกียจกลับไปกินที่บ้านทีนี้สิคะ โต๊ะพร้อมให้แล้วเรียบร้อยโต๊ะเก้าอี้แบบสไตล์เกาหลีเลยค่ะเนี่ย ปะลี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  <laughs> แปลว่ามานี่เร็วๆปะลีปะลี <laughs> ภาษาเกาหลี เนี่ยเราก็นั่งกิน ตรงนี้เลยฟินมากมากบอกเลยนะคะลูกค้าพลาดไม่ได้เลยนะสินค้าซูเปอร์โปรก็มากมายแล้วก็มีโปรโมชั่นสำหรับบะหมี่เกาหลีซัมยังบูดัก hot chicken ทุกรสชาติด้วยเหลือสามสิบหกบาทมากินที่นี่ได้เลยมาให้ได้ อย่าพลาดจริงๆวันนี้ขอตัวไปสั่งบะหมี่เกาหลีซัมยังบูดัก hot chicken กินสักสามของสองนะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะไปก่อนแล้วนะ 안녕하세요สวัสดีค่ะ